ชื่ออะไรครับแม่เอกหรือไม่เงก พี่เจลน่าเกลียดจ้ะ ทุกคนดูพี่เจล ใจเย็นอ๋ออีอยู่ งั้นผมรอนะผมรอ ไม่ผม จริงๆวันนี้จะถ่ายวอล์ก แล้วผมคิดว่า จะมากันครบ แล้วก็นึกว่า น้องคนนี้จะมา มีคนบอกพี่เจลไม่ได้ใช่พี่เจลไม่ได้จริงครับไม่ไหวจริง ครับ มีคนบอกเฟิร์สมาด้วยใช่ครับเฟิร์สแอบส่องอยู่ครับ ไม้เงกสมุยอยู่ไหนวันนี้สมุยน่าจะอยู่กับคุณแม่นะครับเพราะว่าสมุยมากับคุณแม่ครับ พาแม่มากรุงเทพน่าจะกินข้าวกันอยู่ ตอนนี้ก็เลยแยกย้ายกันเพราะว่าวันนี้แม่เอกเพิ่งไปดูงานโฟนมาครับ เจอหลายโฟนมากเลยเจอพี่ๆ SB5 ด้วยครับนนนี่หวัดดีหายยังวะหายแล้วครับเพื่อนหายแล้วครับ หายแล้วหายแล้ว มีคนบอกลากเฟิร์สขึ้นมาเบยได้ครับลากขึ้นมาครับ นิวตันหวัดดีเก่งมากเพื่อนวันนี้ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมกดรับเฟิร์สแล้วครับ น่าจะโหลดอยู่ Hey bro เก่งมากเพื่อนวันนี้นิวตันเก่งมาก ได้โชว์แล้ว ถ้าพี่เจลมาอย่าผ่านน้องปลื้ดนะ <laughs> ได้ครับ ได้เลย ลากพี่เจลด้วยได้ครับรอพี่เจลอยู่ นี่แต่ไม่แต่ผมตอนนี้ผมกดนี่เฟิร์สแล้วแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ กดรับเฟิร์สแล้วอ่ะทุกคนอย่าเพิ่งไปนะรอคุยกันก่อน แล้วเจลก็คือยังไม่ออก ใช่ <laughs> ใช่เอ้ยโย
ว่าไงว่าไง
ว่าไงเฟิร์สเดี๋ยวพี่ส่ง vlog วันนี้ให้ตัดนะขอภายในพรุ่งนี้ 9 โมงเช้า
ขอร้องเลยพี่ไม่เอาขอร้องถือว่า
รอเล่นรอเล่นรอเล่น เราเล่นเราเล่น ไม่เป็นไรนะเฟิร์สเดี๋ยวเราวิดีโอคอลกันแล้วเดี๋ยวจะอัดนะ โอเคไหมก็เฟิร์สบอกเฟิร์สอยากทำ YouTube ไม่ใช่เหรอ แล้วพี่จะหัดทำเนี่ย
เออใช่แต่ว่าที่ไม่ไหวแล้วพี่เจออันนี้เข้าไปผมพอละ
ทำไมวะ
YouTube
อ๋อ เจอตัดวิดีโออัน MV ล่าสุดอะนะ
เออไม่ไหวแล้วเจอตัดวิดีโอล่าสุดไปตายเลย
อืม
แล้วทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่มึงตัดเก่งแล้วเว้ยตัดไว ไม่พี่เพิ่งกลับถึงบ้านไงก็ไป วันเนี้ยไปทั้งงานพูแล้วก็งานของStar Hunter
อืม
แล้วก็เพิ่งถึงบ้านก็เลยแบบ พักคุยกับทุกคนที่เจอวันนี้เอ้ย ไปทำจมูกมาเหรอ มึงไปทำจมูกมาเหรอ
นิดหน่อยพี่
ไหนขอดูจมูกหน่อยเฟิร์สดูจมูกหน่อย
อืม
ไปทำอะไรกับจมูกมา เฟิร์สไม่เอาไม่หล่อเลยทำจมูกมาอย่างนี้ได้ไงเปลี่ยนทรง
มันผมบอกเขาว่าขอโด่งๆแต่เขาทำมาให้ยาว
เป็นพินักคิโอไงเฟิร์สเฟิร์สชอบโกหกหรือเปล่า
ๆไม
เอาเปลี่ยน่อีกแล้วเป็นรูปปั้นอีกแล้ว
ช่วงนี้อินกับรูปปั้น
ทำไมอะทำไมอินกับรูปปั้นวะ ตามไม่ทันอะพี่ไม่ได้ตามอะ
มันเป็นเขาเรียกว่า แบบมันเป็นศิลปะชิ้นหนึ่ง
อืม ปะชิ้นหนึ่ง
ฮัลโหล
ไอ้ ไอโย hey bro
สวัสดี หาฟิลเตอร์แป๊บนึง
สวัสดี เมื่อกี้ทำอะไรอยู่น่าเกลียดมาก
มึงให้กูตอบว่าอะไรไปเอก
เฟิร์สเมื่อกี้น่าเกลียดจัด เมื่อกี้ถามว่าพี่เจลไม่ขึ้นมาเหรอพี่เจลบอกว่า e อยู่ e อยู่อึอยู่
อ๋อน่าเกลียดอะ
ป้าดักหน้าเกลียดเฟิร์ส
เออ
อะไรทำไมมีปัญหาอะไรหรือ
ไม่คิดถึงกันแล้วไงเฟิร์สอ่ะ
เออเฟิร์สเราไม่คิดถึงกันแล้ว
เออ
ดีก็เดี๋ยวนี้มันห่างเหินแล้วพี่
ห่างเหินจริงไม่ได้เจอกันมา2-3 อาทิตย์อะ
เดี๋ยวไปดิ
เกินแล้วด้วย เจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะพี่เจล
นานเกินเอ้ยไม่กี่วันดีกว่า
เออไม่กี่วันอีกไม่กี่วัน อันนี้ผมไลฟ์กับพี่ครั้งแรกเลยนะรู้ป่ะพี่เจล
เออ ก่อนหน้านี้มา
ไม่เคยไลฟ์เลย
ส่องไงมาส่องแต่ไม่เคยเข้ามาไลฟ์
อ่า ก็พี่อะไม่ยอมขึ้นมาไลฟ์กับผมอะ จบเลยจบ ไม่เฟิร์สแล้วมึงจะเลิกเป็นรูปปั้นได้ยัง
เดี๋ยวผม จะไปอาบน้ำแล้วผมไปรูปปั้นนั่นแหละเท่ดิ
อืมเท่เท่
ลองไม่เอกผ่าแมวนะ ไม่กล้าผ่าแมวผ่าแมวผมน่ารักมาก
เออ ขอผ่าปืนได้ปะ
ไม่ได้
ฮะ
ชื่อน้องปื๊ดเหรอ ชื่อน้องอะไรนะ
เออแมวชื่อปื๊ดแมวชื่อปื๊ด วันดีบอกมัน
สวัสดี
ฟังได้ดูแกงหรือยังฟังแล้วครับผม เธอชอบไปฉันจะพาไปชอบเย่ ยังไงล่ะ
เออก็ร้องเป็นว่ะ
เออ
เดี๋ยวผมแบกน้ำก่อนนะ เจอกันทุกคน
ได้ได้
นานไหม
ครับ ครับนานครับก็
นานไหม
ไม่ก็ไลฟ์ไปด้วยไม่ได้เหรอไลฟ์ไปด้วยอาบน้ำไปด้วย
เอออะไรไปด้วยไม่ได้เหรอ
เออ
จะบ้า
นี่ก็ใส่ฟิลเตอร์นี่แหละเขาไม่เห็นหรอกเฟิร์ส
จะอะไรอ่ะทำไม เออเฟิร์สตอนอยู่ด้วยกันไม่เห็นอายอะเฟิร์ส ทีอย่างนี้มาอายนะเฟิร์ส
ครับ
หยอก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 
เจอกันสวัสดีครับ
เจอกันเจอกัน
เจอกันครับเจอกันเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วพี่เจลฟังเพลงผมหรือยัง
ฟังแล้ว
เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรพี่เจล
เอาเพลงไหนอะเพลงที่ร้องกับอันนี้ใช่ไหม ร้องกับโฟนใช่ไหม
ใช่หาอยู่หรือเปล่าตอนนี้หาอยู่
ฟังแล้วฟังแล้วพี่ยังอัพ story อยู่เลยอัพ
เอ้ยแต่พี่เจ ลแชร์
story อยู่เลยโอ้
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วไม่เพลงใหม่ไงเพลงเมื่อวาน
เอาฟังแล้วฟังแล้ว officially
เดี๋ยวเพลงหน้าต้อง feat พี่เจลแล้วนะ ต้อง feat พี่เจลแล้วนะเอาพี่เจลไป
อะไรจริงอ่ะ บอกแล้ว
feat แล้วนะ
4 นาทีไม่พอนะเอาดี
ต้องกี่นาทีวะพี่
ชั่วโมงนึงอ่ะพี่พอดีพี่หัวแล่นช่วงเนี้ย พี่แต่งเพลงแบบ
เอาหัวแล่นด้วยเหรอ
เออพี่แบบดนตรีมาปุ๊บพี่แบบเอ้ยได้เลยอะเพลงหนึ่งเลยอะ
โอ้โหเกินไปพี่เจลงั้นผมเปิด
เออจริง
beat ให้เลยนะแรปสดเลยนะ
พักก่อนพักก่อน พักก่อน
พี่คิดถึงพี่ว่ะ
All I hear is raindrops
เออ
on the rooftop. Oh, baby, tell me why you have to go.
โอ้ลองพอพี่
'Cause this pain
เสียงกูได้อยู่ใช่ไหม
feeling, it won't
ได้อยู่ได้อยู่
go away and today.
ไอเพลงนี้ใช้เวลาทำนานไหม ตอนนั้น
เอาเดียวพี่ไม่นานเลย ไม่นานเลยไม่ถึงอาทิตย์อะพี่
คิด
4-5 วันได้มั้ง
คิดโปรเจกต์ปุ๊บทำปั๊บเลยอ่ะ
ใช่ใช่คิดโปรเจกต์แล้วก็ทำเลย
เฮ้ยเก่ง
ได้น้องช่วยด้วยแหละพี่แต่ละคนคือแบบ แต่ละคนเขาแบบทำเพลงอยู่แล้วไง
อ่าเก่งขึ้นเก่งขึ้น
อืม แล้วปกติพี่เจลทำเพลงไหมพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำแต่ว่าช่วงนี้พี่แบบพี่ในสมองพี่มีแต่ปื๊ดพี่ก็เลยแบบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> มีแต่แมว
จริงเหรอผมอยากเห็นน่ะขอดูได้ปะ
เออ นอนอยู่อะเป็นไงเดี๋ยวไปปลุกก่อน
You. Oh, baby, tell me
ไปปลุกด้วยนะไปปลุกด้วย จริงครับ
all I hear is raindrops
ทุกคนถ้าใครยังไม่ฟังเพลงไปฟังเพลงแก๊งมาอีกได้นะครับไหนเอ้ยปื๊ดน้องปื๊ด เอ้ยน่ารัก
น้องเพิ่งตื่น
พี่น่ารักว่ะกี่ขวบอ่ะไม่ถึงกี่เดือนหนึ่งได้ป่ะพี่เดือนสองเดือนได้ป่ะ
2 เดือน2 เดือน2 เดือน
2 เดือนผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ผู้ชาย ขาน้องยาวเท่านิ้วโป้งกูอะ
ทำไมพี่พันธุ์อะไรขาสั้นเหรอพันธุ์
มากินมากิน
อะไร มาสกิน เฮียน่ารักว่า ถ้าจะไปทำหมันแล้วบอกแล้วพี่เดี๋ยวผมผ่าให้ เฮ้ยทำได้จริงทำได้จริงอันนี้ผ่าแบบจริงจังไม่ได้ผ่าเล่นผ่าทำหมันได้
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ
แต่สองเดือนสองเดือนฉีดวัคซีนได้แล้วนะฉีดหรือยัง
โอเค ยังต้องเดี๋ยวอีกสักประมาณ3 วัน 3-4 วัน
อีก 3 วันใช่ไหม ได้ได้ได้เฮ้ยน่ารักว่ะพี่ เพิ่งซื้อเลยป้าเพิ่งเลี้ยงเลยเหรอพี่
ใช่อันนี้คือมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเขามาให้
อ๋อ น่ารัก ก็คือเด็ก LAZiCON เลี้ยงแมวไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วผมก็จะผ่าทั้งหมดเลยนะฮะ แป๊บนึงนะแต่แมวผมอยู่อีกบ้านหนึ่งอะดิ อยากเอามาโชว์อะ
ไปนอนต่อไป
ผมว่าตัวน้องปืนน่าจะเท่าแขนแมวผมอะ
<laughs> ดูเล็กนิดเดียวเอง
โอ้แล้วแมวผมตัวอย่างยาวเหมือนพญานาคอะพี่ มีคนบอกคุณพ่อลูกอ่อนจริงครับแต่พี่เจลอยู่กับแมวน่ารักนะ
ไม่พี่น่ารักอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออน่ารักอยู่แล้ว แต่เสื้อพี่ผมก็มีนะเสื้อตัวเนี้ย
นี่อ่ะมีเหมือนกันเลย นี่แฟนคลับซื้อให้
อ๋อ เสื้อโฮมบอย
วันนี้ไปคนเยอะป่ะที่งานอ่ะ
เยอะพี่เยอะ ตอนแรกอาจจะไปแบบไปแป๊บแป๊บแวบแวบอ่ะ แล้วก็เลยอยู่นานเลยรอดูโฟนโชว์ด้วย พี่เจลไม่มาพี่
พี่เพิ่งตื่นพี่ตื่นเย็นมากเลยวันนี้
อืม เดี๋ยวจะอยากไปหาว่ะพี่วันเอ้ยเราพูดยังไม่รู้นี่หว่า วันที่31 ยังไม่รู้เลย
รอดูรอดู
เออรอดู
รอดูก่อน
รอดูพี่กัน นอนกี่โมงอันนี้เพิ่งตื่นฮะพี่ปกติพี่เจนอนกี่โมงนอนดึก
ไม่เป็น ใช่พี่นอนดึกมากเลยช่วงนี้พี่ติดซีรีส์มากเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ดูหลายเรื่องมากตอนนี้ดูเรื่องเพิ่งดูเรื่องนี้จบไปเพิ่งดูเรื่อง Black จบไป เป็นซีรีส์เกาหลี
Black อ๋อซีรีส์เกาหลี
เออ
อ่า ดูสไปเดอร์แมนหรือยัง
ใช่ ดูแล้ว
เออเป็นไงพี่หนุกปะผมโคตรชอบตอนนี้เลยตอนล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยว
คือเพื่อนเอก
spoil คนอื่นเดี๋ยวโดน
มึงโดน report ไลฟ์แล้วเอาดิ
เออ report จริงโดน report จริงทุกคนเราไม่ spoil เราไม่
เออ
spoil
เป็น spoil ครับ ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้านอย่างเดียว
เรียนหน่อยพี่ที่ผมต้องกลับไปเรียนแล้วเนี่ยวันนี้ต้องกลับไปเรียนต่างจังหวัดแล้ว
ที่ไหนวะจังหวัดอะไรวะ
อยู่นครปฐมพี่อยู่กำแพงแสนเอาพี่ไม่รู้เหรอเนี่ยผมเรียนนครปฐม
ไม่รู้ไม่รู้อยู่นครปฐม
ผมต้องไปเรียนกำแพงแสนอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวขับรถไปดึกๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับมาซ้อมโชว์ เสือสิ้นลาย
เออ
ไหนดูเล็บหน่อยเล็บหลุดยังทำมาเนี่ย
บอกเลย มึงจะไปทำใหม่แล้วมันเล็บมันยาวแล้วเนี่ยดูดิ
สีร่องเนี่ย ทำมาแล้วอ่ะทุกคนคือมันแซดมากคือแต่ละคนคือแบบเตรียมแบบนี่มาแล้วเตรียมเล็บเตรียมนู่นเตรียมนี่มาโชว์
เตรียมผมเอยอะไรเอย
เตรียมผมอะไรเอ่ย จบ
โอ้ยสมุยไงสมุยทำหัวข่าวมา วันนี้คนขึ้นแหละ
ก็คืออยู่ดีๆไลฟ์ก็ตัดไปนะครับทุกคน ผมก็งงอยู่นะครับว่าทำไมไลฟ์มันถึงตัดนะครับ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเปิดเพลง เกี่ยวไหมทุกคนว่าเกี่ยวไหมครับเปิดเพลงแล้วมันหลุดอ่ะ ทุกคนว่ามันเกี่ยวไหม อยู่ดีก็ตัดไลฟ์ก็ตัด อันนี้เพิ่งเคยไลฟ์ตัดครั้งแรกเลยนะ พี่เจลนะครับ แงวแงวมีคนบอกเมฆ 100K แล้ว congrats นะครับ ขอบคุณครับ เย่ 100K แล้วใช่ครับเจ้าที่พี่เจลแรงครับ พี่เจลแรงเหลือเกินหายไปเลยเนี่ยโอ้ sad เลยเราจะขอบคุณพี่เจลเลยว่าเจอพี่เจลแล้วก็นี่ 100K เลยแต่ไม่เป็นไรครับระหว่างนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ ติดตามแม่เอกแล้วก็คอย support แม่เอกในทุกๆเรื่องนะครับวันนี้แม่เอก 100K แล้วนะครับขอบคุณนะครับพี่เจลมาแล้วขอโทษทีว่ะพี่มันขีดอ่ะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะ นี่นะ ขึ้นมาคุยกันก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมจะลงแล้ว สักแป๊บจะลงแล้วพี่ จะไปนอน อ๋อเอาเลยเครื่องร้อนได้ครับโอเคครับพี่เจล ได้ครับ ก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะลงแล้วครับแต่เดี๋ยวคุยกับทุกคนก่อนขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ติดตามแม่เอกคอย support แม่เอกนะครับก็ค่อนข้างที่จะมาไกล นะครับ เราก็เดินทางมาไกลแล้วก็นานนะครับแต่ก็มีทุกคนอยู่กับเราตลอดทุกคนได้เห็นเมฆเติบโตตั้งแต่เด็กม.6 เด็ก ตอนที่ยังเป็นนักกีฬาแบดนะครับ จนตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหมอแล้วก็มาเป็น ศิลปินมายังไม่เป็นศิลปินยังเป็นเด็กฝึกอยู่ก็ยังเป็นแบบเด็กฝึกที่หันมาทำงานด้านเพลงร้องเต้นแรปทุกคนหลายๆคนก็ได้เห็น เส้นทางของเมฆในหลายๆอย่างนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับหวังว่าวันหนึ่งเมฆจะได้ เป็นศิลปินอย่างที่อยากจะเป็นนะครับ ใช่มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าพี่เจล ทำขิดหลายคน เอาจริงเหรอปกติพี่ไลฟ์กับพี่เจลแล้วพี่เจลทำขิดบ่อยแล้วครับ ดีใจด้วยนะพี่เมฆจะอยู่ไปด้วยเรื่อยๆนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ บุญอยากคุยด้วยพี่ไม่เอกอ้าวได้สิได้สิ ขอบคุณครับ ไม่รู้ว่ามันค้างหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเน็ตแม่เอกนะครับทุกคนตอนนี้เมฆเปลี่ยนมาใช้ Wi-Fi แล้วครับทุกคนขอโทษนะครับที่เข้าเข้าออกออกนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับขอโทษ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 นะครับ ไม่รำคาญนะครับถ้าหลุดอีกทีนึงเมฆจะไปแล้วนะครับถ้ามันค้างอีกทีนึงเมฆจะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีเหลือคนดูเลยใช่ไหม ขอโทษครับขอโทษนะครับทุกคนกลับมาแล้วครับมันหายไปหรือยังครับตอนนี้หายค้างหรือยังครับเมื่อกี้มันค้างนานเลยใช่ไหมคือเมฆก็ไลฟ์ก็พูดอยู่ตั้งนานนะครับแล้วทุกคนก็บอกว่าค้างค้างขิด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 นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับขอโทษนะครับ มันค้างอยู่หรือเปล่าอ่ะนี่เปลี่ยนมาใช้ Wi-Fi แล้วนะ ใช่ใช่ตอนแรกเมฆใช้เป็นเน็ตธรรมดาครับแล้วก็ลืม สงสัยต้องเป็น internet support แล้วนะไม่เอา food support แล้วของเมฆก็เป็น internet support ขอโทษทีครับสงสัยเนี่ยเครื่องก็เริ่มร้อนนะฮะต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเหมือนของพี่เจลนะฮะไปไลฟ์ในตู้เย็น มีมบอกเน็ตหอหรือเปล่าไม่ใช่ครับมิมครับไม่ใช่ อยู่บ้านจ้า เมฆอยากให้เล่นเกมอีกได้ครับแต่ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับ ช่วงนี้เริ่มเปิดเทอมแล้ว เย่หายแล้วครับ ตอนนี้เขาเล่นแท็กไหนกันอะ ทุกคนว่าเกี่ยวไหมว่าที่แม่เอกเปิดเพลงอะครับทุกคนว่าเกี่ยวไหม ฟังหรือยัง
Me why you have to go? 'Cause this pain and feeling,
ฟังหรือยังฟังหรือยัง
it won't go
นี่ search ตามนี้นะ
away. And today
search ตามกดตรงไหนวะเนี่ย กดตรงไหนวะแป๊บนึง
I thought I found this heartache I could escape,
อ้าวนี่ Daddy Gang นะครับ พี่แตมสวัสดี ครับ
but I've run along enough.
เอาดีๆนะอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยไลฟ์ก็คือพี่แตมนะ แล้วเดี๋ยวไลฟ์กันพี่ ฟังหรือยังครับพี่แตมฟังยังฟังเพลงผมยังพี่แตม ฟังมา10 วันแล้ว เพิ่งปล่อยเมื่อวานครับ <laughs> ไม่ถึงวันเลยฮะ ใช้ได้แล้วคนนี้ all rounder นะ แรปร้องเต้น visual ก็คือ all rounder นะฮะคนนี้ คิวจัดคนนี้ อยากใช้นามสกุลแก้ววันเลยเจอคนนี้เข้าไปนะ สมัยยังผมขาวอยู่นะครับตอนนี้เหลืองแล้วนะฮะสีหลุด ใช่ครับพี่แตมเพิ่งปล่อยเมื่อวาน อ๋อฟังทุกวัน เยี่ยมมากพี่แตมเยี่ยมมาก bro สุดเท่ขอบคุณครับมีคนบอกชวนพี่แตมขึ้นหน่อย ได้ครับขอชวนไปแล้วครับ ฟังใช่ฟังทุกวันแต่เพิ่งปล่อยเมื่อวานโป๊ะมาก มาแล้วมาแล้ว เออข้ามคนนี้ไปนะครับ นี่เจอคนนี้ ขอคลิปตั้งแต่8 โมงเช้าส่งมาประมาณตี 1นะครับคนนี้ แล้วถ่ายในรถด้วย ถ่ายในรถด้วยเฟิร์สโทรมาบ่นกับผมพี่ไม่เอก พี่โฟนยังไม่ส่งมาสักทีเลยพี่ไม่เอกทำยังไงดีนี่ก็เลยโทรไปบอกเลยฮะว่าส่งมาได้แล้ว นี่โตโต้นะน้องโตโต้ ตัวละครลับของเรานะครับ เก่งมากเลย ทำ beat mix เพลงให้เรานะฮะ
มันคงจะดีถ้าฉันยังมีเธออยู่ข้างกาย Oh
Can nobody do it like you เออ นี่ขับรถก่อนเนาะขับรถก่อนอันตรายนะไม่รู้เรื่องเลยนะขับรถก่อน เดี๋ยวตีเลยนะ เดี๋ยวคนนี้เอาได้เยอะอยู่ น้องภูเปลี่ยนมาใส่แว่นแล้วนะ คนนี้ก็ยังอยู่บนรถนะครับ คนนี้ยังอยู่บนรถนะ แต่ท่อนนี้ชอบมาก
Can't nobody do it like you. Said every little thing you do. Hey baby, stays on my mind. And
ท่อนปิดดีมากครับ
I'm officially missing you.
โอ้ my god ท่อนปิดดีมากทุกคนน้องภูปิดดีมาก สุดยอดมาก ฝากเพลงหน่อยนะครับทุกคนชื่อเพลง Officially Missing You นะครับเป็นรีมิกซ์ของพวกเรานะครับ YouTube Channel ของ Search Daddy Gang เลยนะ5ตัว DADDYGAN 1 2 3 4 5 Daddy Gang นะครับอันนี้นะ ฝากช่องพวกเรานะครับ DDG ใช่แล้วพวกเราเป็น DDG ครับ
All I hear is raindrops.
ก็คือแก๊งเพิ่ง ตั้งจริงๆจังๆตอน EP 10
Tell me why you have to
เยี่ยมมาก
go.
อยากให้มีหลายๆ EP เนาะ
It won't go away and today.
ครับตอนนี้คงเล่นแท็กกันอยู่ใช่ไหมแท็กไม้เอก 100K ก็เมกจะเข้าไปตามอ่านเข้าไปตามขอบคุณทุกแท็กเลยนะครับเมกจะเข้าไปอ่านทุกแท็กเลยอันนี้สัญญาเลยเพราะเมกชอบอ่านครับ เวลาทุกคนมันก็เอาจริงๆมันคือฮิวตัวของศิลปินนะการที่เวลามีคนพูดถึงหรือมีคนแบบชมให้กำลังใจเนี่ยคือ ศิลปิน ทุกคนนะนักแสดงทุกคน เขาก็จะมาตามดูก็จะฮิวใจมีกำลังใจในการทำนู่นทำนี่มากขึ้นผมก็เป็นหนึ่งคนนั้นที่ชอบอะไรแบบนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เล่นแท็กนะครับเมย์จะตามไปอ่านนะฮะ DDG เขาเก่งนะทุกคนจริงครับจริง ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่บังเอิญเจอแม่เอกแล้วเผลอมีใจให้ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับเมกไม่คืนครับ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นฮะ มีคนบอก พี่ไม้เอกไปเลือกแท็กเร็ว เอ้ายังสรุปเขาใช้แท็กไหนอะครับ ไม่ได้โหวตกันหรอในกลุ่มอะ
I'm officially.
อ่ะเขายังไม่ได้เลือกแท็กเหรอ อ๋อกดโหวตแฮชแท็กกันก่อน3 ทุ่มแสดงความยินดีกันตอน4 ทุ่มนะ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเมกจะโหวต เปิดโหวต นี่ไง100,000ฟอร์ขอเป็นแฟนเอกนะ นำที่หนึ่งเลยเมกก็ชอบ100,000ฟอร์ขอเมกเป็นแฟน ที่เมกชอบแท็กนี้นะ ชอบวันนี้ ชอบเอง เอา10 โมงเช้าพรุ่งนี้ครับได้ครับได้ครับ มีเพลงจะทำเพลงของวงไหมมีครับมีครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเมย์จะไปแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวขอไปงีบนิดนึงเมย์ต้องขับรถครับผม สุดท้ายนะครับก็ อยากจะฝากเพลงนะครับเพลงของพวกเรานะครับ อันนี้เป็น YouTube Channel ของพวกเรานะครับ Daddy Gang นะครับก็ฝากไปฟังเพลงนะครับขอสักวันละ5 รอบประมาณนี้ก็ได้นะครับก็จะได้ วิวไปถึง100,000เร็วๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับฟอร์เมก100,000 100,000ฟอร์นะครับขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้เมกไปก่อนนะครับ
Hey baby, stay on my mind and I'm official.